บคะ
4 ขวบค่ะ
ปันปัน 4 ขวบ มาทำอะไรคะ
มาปั่นจักรค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านต้นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนบ้านต้นไม้อยู่ตรงไหน พาดำไปดูหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ มาตามมาเร็ว ตามมา
ไหนคะบ้านต้นไม้ มีเก้าอี้ด้วยค่ะ ไหนคะ นั่งได้ไหมคะ ปันปัน 4 ขวบค่ะ
ปันปัน 4 ขวบค่ะ
กลัวไหมคะ
ไม่กลัว
กลัวไหม
ไม่กลัว
<laughs>